สุสานคนเป็น Official
ก็สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกเรื่องราวที่ผมได้พูดกับรปภกะดึกอีกท่านหนึ่งนะครับ คือ มันเป็นเรื่อง เรื่องวันพระนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นมาฟังกันนะครับ อ่ะ วันนั้นเป็นวันพระใช่ไหมที่เข้าเวรกลางคืนใช่ไหม
ใช่
เราไม่ต้องบอกสถานที่นะ ก็คือในระหว่างนั้นมันประมาณกี่ทุ่มอะที่เจอ
ประมาณสักตีหนึ่ง
เถอะไม่ประมาณสักตีหนึ่งใช่ไหม
ประมาณ ใช่ตีหนึ่ง
แล้วมัน ตีหนึ่ง ช่วงนั้นเวลาตีหนึ่งนี้ไม่มีคนแล้วใช่ไหมคือไม่มีแบบว่าพนักงานผ่านไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
เราอยู่คนนั้นจุดเดียวคนเดียว
ใช่จุดเดียว
แล้วเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
มัน ผมก็นั่งนั่งดูไอ้ YouTube อ่ะ YouTube ดูโทรศัพท์ไปเล่นตามไปเรื่อย แล้วก็มี จังหวะที่เงยหน้าขึ้นมา มันจะมีศาลพระภูมิอะ ตรงศาลพระภูมิ ที่เขาไหว้กัน ศาลพระภูมิที่เขาเซ่นไหว้
ดังๆหน่อย
แล้ว ผมเห็นเหมือนไอ้รูปปั้นม้า ม้ากับช้าง สองตัว วิ่งวิ่งอ้อมศาลพระภูมิ
เฮ้ยวันพระใช่ไหม
ใช่
คือนั่งนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วเห็นได้ไง
เนี่ย เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้า
อ๋ออยู่ อ๋ออยู่ข้างหน้าเหรอตอนนั้นอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ป้อมหน้า
ป้อมหน้าแต่ว่ามันไม่มีคนผ่านไม่มีอะไรเลยตอนนั้นเรานั่งอยู่คนเดียว
ไม่มี ใช่นั่งอยู่คนเดียว
ประมาณตีหนึ่งแล้วก็เห็น เป็นภาพเลยเหรอ
ใช่เป็นภาพเลย แต่ตาผมก็ไม่รู้ว่า มันเบลอจากโทรศัพท์หรือว่าผมหลอนหรือว่าอะไร
แต่มีคนเคยบอกอยู่นะว่า คนเก่าๆเนี่ยเขาเคยบอกอยู่ว่า ถ้าเกิดเป็นคืนวันพระน่ะ ก็จะมีคนเราพอแล้วเนี่ยก็จะมีคนเห็นเพราะเขาก็เล่าให้ฟังอยู่
ใช่ ผมไม่ได้เจอ ผมไม่ได้เจอเหตุการณ์เดียวนะวันนั้น
อ่า
แล้วก็ปั่นไปสแกนจุดสแกนมอสตรวจพื้นที่
อ่า อ่า
แล้วมันเหมือนเงาอ่ะเงาเนี่ยเท่าเท่าช้างเท่าม้านี่แหละ มันจะมีไอ้ ตรงโรงผลิตอะ โรงผลิตจุดสี่
อืม อืม
มันจะมีทางแยกมันจะไป โรงอาหาร
อ่า
กับทางเข้าไปฝ่ายผลิต
อ่า
เหมือน เงาดำๆมันวิ่ง วิ่งผ่านหน้ารถจักรยาน
เฮ้ย
<laughs> ยิ่ง
ดูไม่ใช่ดูดีๆว่ามันเป็นแบบ
ผมก็นึกว่าแมว แมวไอตัวดำๆที่มันจะมีมาชอบชอบวิ่งเข้ามา
อ่า
ผมก็นึกว่าเป็นแมว แต่แมวมันมามันไม่น่าเร็วขนาดนั้น
เฮ้ย คือเรามองแบบมองไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่มองไม่ทัน
มันเป็นเงาเงาใหญ่ไหม
เงาเท่าไอ้รูปปั้นหมามันก็ไม่ใหญ่ประมาณหมา หมา พวกหมาพันธุ์บีเกิลอะประมาณ
อ๋อ เป็นเงาดำๆเป็นเงาแล้วไม่ใช่ไม่เห็นตัวใช่ไหม
ใช่ไม่เห็น
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงตกใจ
ก็ตกใจอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวหรอก ผมก็ไม่ ผมก็เชื่ออยู่แต่ไม่กลัวแต่ถ้าเจอก็เจอแหละ
เจอก็คือตกใจ
ใช่ก็ตกใจ
สงสัยว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งไหม
มี
เฮ้ย
จุดที่19มันเป็นล็อกเกอร์พนักงาน
อ่า
ใช่จุดที่19จะเข้าไปสแกนจุดสแกนมอสนี่แหละไปรอบเดียวกันนี่แหละ
อ่า
มันมีเสียงเหมือนพัดลม ผมก็เดินเลาะเข้าไปดูก็ไม่มีพัดลมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีที่อื่นหรือเปล่า
ปกติตรงนั้น ไม่เปิดนะ
นี่วันนั้นได้ยิน วันเดียวกันนี่แหละสามเหตุวันเดียวกัน วันพระ
อ๋อ ประมาณตี 1ใช่ไหม
ประมาณช่วงนี้ประมาณตี 2แล้วเพราะข้างหน้าต้องสแกนจุดตี
อ๋อ
2
อืม
ช่วงเจอสองเหตุการณ์หลังนี่ประมาณตี 2
คือเจอทุกวันพระไหมหรือว่าเฉพาะวันพระนั้นวันพระเดียว
ผมเพิ่งเจอนะ
แล้วเวลาเรามาทำงานเนี่ยเราได้ยกมือไหว้ศาลไหม
วันพระนั้นผมเพิ่งเจอ บางครั้งก็ยกมือไหว้บางครั้งก็ไม่ได้ไหว้
<laughs>
อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็เป็นคนไม่ค่อยกลัวอีกอย่างเป็นคนปากเสียเปล่าอะไร
ปากเสียนี่หมายถึงว่า ชอบท้าทายชอบบ่นชอบ
ไม่ได้ว่าท้าทายเป็นพูดคำหยาบอะเป็นคนพูดคำหยาบ
คำหยาบก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขานี่
ผมก็ไม่รู้อะ
หมายถึงว่าเราพูดของเราเองไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ ชอบพูดแบบลอยๆอะแบบบ่นคนเดียวลอยๆอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ มัน เขา เขาอาจจะเป็นแบบว่าเราไม่ได้ยกมือไหว้เขาหรือเปล่าแล้วเขาก็แบบ มาทำให้เห็นมาทำให้รู้สึกว่าเขามีอยู่จริงเงี้ย
ก็ไม่แน่นะหัวหน้า
อืม แล้วมีเหตุการณ์อีกไหม หลังจากนี้
หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วแต่เคยเจอจากพวกนั้นเจอบ่อยอยู่จะเป็นพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะมากกว่า
อืมส่วนมากจะเจอเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เจ้าที่เจ้าทางไม่ค่อยนะเพิ่งมาเจอเนี่ยเจ้าที่เจ้าทาง แต่จะเจอพวกแต่ก่อนผมทำพวก เกี่ยวกับเครื่องเสียงเกี่ยวกับเวทีเป็นคอนวอย
อ่า
ก่อนที่จะมาทำเป็นรปภ
อ่า
อันนั้นก็เจอเหมือนกัน
เจอเป็นแบบไหนแบบ
แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแบบเขานับถือกันอ่ะเขาจะนับถือพวกพระพิฆเนศ
อ่า อ๋อ
พวกพ่อแก่พวกฤาษี
อืม แต่พูดถึงว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ค่อย
สิ่ง
เราจะไม่ค่อยเห็นได้ง่ายนะเขาจะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายกับเรา
ใช่
ส่วนมาก เราจะเห็นเป็นถ้าเกิดที่เราจะเห็นก็มีพวกแบบสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอาจจะมีส่วน
แต่ผมเจอพวกพ่อแก่พวกเนี้ย
เฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์ผมเจ
เจอได้ไง
อแบบไม่ได้เจอเป็นตัวไม่ได้เจออะไรกับตัวนะแต่เจอกับพวก เพื่อนผมพวกอะไรเงี้ยมันเอา เด็กเอาอะไรมาเงี้ยพวกแดนเซอร์พวกอะไรมาเงี้ย
อ่า
มาล้วงมาอะไรหลังเวทีพวกหลังรถอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอาอ๋อ
ก็จะเจอแบบพวก
ก็คือแบบไปลบหลู่
อืม
ทำแบบคล้ายๆแบบการไปลบหลู่เขา
อืมก็โดนทุกครั้งนะ
อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นเรา
ไม่ใช่ผมนะ
อ๋อ
เจอทุกคน
อ๋อเจอทุกคน
จะมีที่ว่าเดือดร้อนพวกรถเสียบ้าง เบรกไม่อยู่บ้างยางรั่วยางแตกอันนี้บ่อย
อ๋อ
อันนี้ผมเจอบ่อย
ก็คือการทำอย่างนี้เป็นการที่ลบหลู่เขาไม่เคารพเขาอืม
ใช่ลบหลู่
มันก็ แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับท่านฟัง ก็ คือเรื่องเหล่านี้นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า คนไทยส่วนมากแล้วนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมไม่ว่าจะที่ไหนครับมีเจ้าที่เจ้าทางมี เจ้าของพื้นที่นะครับเราไปอยู่ที่ไหนจะทำงานหรือว่าจะนอนนะครับ เราก็สมควร ให้เกียรติและก็เคารพเจ้าของพื้นที่ที่นั้นนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคลิปหน้าถ้ามีเรื่องราวดีๆนะครับผมจะนำมาแชร์ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม